สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแววนะคะ ค่ะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้หน่วยวงจรชีวิตสัตว์นะคะ เด็กๆ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ พับกระดาษเป็นรูปแมวนะคะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการพับกระดาษเลยนะคะ จะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการพับกระดาษเป็นรูปแมวนะคะหนึ่งเลยนะคะ กระดาษ A4 นะคะ กระดาษ A4 คุณครูจะใช้เป็นสีขาวและสีเขียวอ่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ ต่อไปนะคะ ดินสอ แล้วก็ปากกาหมึกสีดำแล้วก็กาวค่ะ คุณครูจะใช้เป็นกาวแท่งนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะเด็กๆได้รู้จักวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมา พับกระดาษเป็นรูปแมวกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะใช้เป็นกระดาษสีเขียวค่ะ เด็กๆคะเราจะใช้ ความกว้างนะคะทั้งหมด 13 เซนติเมตรนะคะ และความยาวนะคะเราก็จะใช้ทั้งหมด 13 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะนำมาวัดเลย 13 เซนติเมตรนี่นะคะ 13 เซนติเมตร แล้วเราก็ใช้ดินสอนะคะ จุดลงไปก่อนนะคะ 13 เซนติเมตร ค่ะ ความกว้าง 13 เซนติเมตรต่อไปนะคะ ความยาวนะคะ 13 เซนติเมตรเราใช้ดินสอนะคะ จุดลงไปเลย แล้วเราก็มาวัดความกว้างอีกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราวัดได้ 1.2 จุด แล้วส่วนตรงนี้นะคะ เราก็หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดทาบลงไป และใช้ดินสอนะคะ ขีดเส้นเลย นี่คือความยาว ต่อไปความกว้างนะคะ เด็กๆใช้ดินสอขีดเส้นเลยค่ะ เด็กๆคะเราก็จะได้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะคะ ต่อค่ะเด็กๆ เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดตามรอยที่เราขีดเส้นไว้นะคะ ตัดเลยตัดลงไปเลย เวลาเด็กๆจะใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆควรระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะไปโดนมือ ตัดลงไปเลย ค่ะ เด็กๆได้แบบนี้หรือยังคะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะต่อไปนะคะหลังจากที่เราตัดกระดาษได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วต่อไปเราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้เลย พับให้ตรงจุดนะคะแต่ละจุด แล้วก็ใช้นิ้ว รีดนิดนึงหรือใช้ไม้บรรทัดนะคะ ค่ะพับแล้วได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาพับอีกด้านหนึ่งนะคะนี่ สามเหลี่ยมต่อไปนะคะกลับด้านนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมพับเลยกรีดเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะได้หรือยังคะค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเราก็ที่กระดาษมาให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะต่อไป เราก็ พับสามเหลี่ยมกลับเป็นเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ ครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะพับข้างไหนก่อนก็ได้นะคะจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้นะคะค่ะพับเลยนะคะสามเหลี่ยมอีกครึ่งหนึ่ง เราใช้ แล้วก็ รีดนะคะ ไปนะคะ พับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมเล็กน้อยนะคะเด็กๆนี่นะคะ หนึ่งของสามเหลี่ยม พับลงมาเลยค่ะ พับข้างไหนก็ได้นะคะเด็กๆแล้วใช้นิ้วแบบนี้ค่ะเด็กๆคะเด็กๆได้แบบนี้กันหรือยังคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมา ต่อไปนะคะเด็กๆเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะค่ะ เราก็ดึงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะขึ้นมาหามุมตรงนี้นะคะดึงขึ้นมาเลยต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะ พับสามเหลี่ยมนะคะเห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะมาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ใช้ ไม้บรรทัดนะคะรูดรูดฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะพับลงมา แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดรูด รูดค่ะหรือยังคะฝั่งนี้คือด้านหน้านะคะฝั่งนี้คือด้านหลังนะคะเด็กๆได้แบบนี้กันหรือยัง ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเด็กเห็นมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะค่ะเราก็ พับพลิกไปด้านหลังนะคะแบบนี้ค่ะจากแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับไปด้านหลังแบบนี้ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นมุมแบบนี้ไหมคะสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะเราก็พับนะคะพับค่ะ ลงมาเล็กน้อยครึ่งหนึ่งค่ะ กาวนะคะคุณครูจะใช้เป็นกาวแท่งนะคะนำกาวนะคะทา ติดลงไปกับกระดาษเพื่อให้อยู่แน่นนะคะตรงนี้นะคะ ทากาวเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะพลิกกลับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะพอได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งค่ะ ตาแมว จมูก ปาก แล้วก็ ตรงหนวดแมวนะคะ ตานะคะ นำดินสอนะคะ ขึ้นมาวาดกลมๆ วาดทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ ใช้หมึกดำนะคะลงไป ทากาวลงไปเลย จากนั้นขึ้นมานะคะ เราก็ติดลูกตาแมวลงไปค่ะ คุณครูจะใช้หมึกดำวาดลงไปเลยค่ะ วาดลงไปเลยนะคะ วาดเป็นสามเหลี่ยม ทาสีด้วยหมึกดำแบบนี้นะคะปากนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะแมวของคุณครูนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเองนะคะ พับให้สวยงามกว่าของคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ และอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย